สวัสดีค่ะ วันนี้ป้านายพามากินขนมจีนบุฟเฟ่นะคะเฮือนจ๊างงาม จ๊างก็หมายถึงช้าง เปิดเก้าโมงครึ่งถึงสิบหก เรามาตาม ติ๊กต็อก นะคะ ติ๊กต็อก เขาบอกว่าตรงนี้จะมีขนมจีนบุฟเฟ่ที่อร่อยเดี๋ยวดูบรรยากาศที่จอดรถกว้างขวาง โอ้โห รถอะไร มันมีไรเดอร์ด้วย บุฟเฟ่เก้าสิบเก้าบาท เดี๋ยวเราไปดูกัน อ่ะ อันนี้คือขนมจีนบุฟเฟ่จ๊างงามนะคะ เข้ามาแล้ว โอ้เขามีช้างจริงๆไปดูไปจ่ายสตางค์ยังไงดูท่านผู้ชมดูมันมานี่ไงอ๋อมีกาแฟด้วยจ่ายสตางค์ตรงไหนม่อนฝ้ายใครนะคะสวัสดีเจ้ากินนมจีนเจ้า
นู้นนะคะ
ออกไปจ่ายตังค์ที่ไหน
เคาน์เตอร์ข้างในเราเข้าไปข้างในเลยอะ
ไป ไปข้างในอะค่ะอืมก็มีโอ้อลังการ นี่ นี่ นี่เขาเรียกว่าฮันน้ำ ฮันน้ำก็คือเอาน้ำใส่หม้อไม่มีกระบวยตัก กินขนมจีนเลย อย่าลืมนะคะ เขาหยุดวันจันทร์นะคะ เขาบอกว่าจ่ายตังค์ข้างในนี่ไง โอ้โห ไปตังแล้วก็ยกจานไปมั้ง
ค่ะหาที่นั่งก่อนนะเจ้าได้ที่นั่งแล้วมาชำระเงินค่ะ
สวัสดีเจ้า ค่ะ
รบกวนหาที่นั่งก่อนค่ะได้ที่นั่งแล้วมาชำระเงิน
หาที่นั่ง ค่ะค่ะ คน คนละตะใดค่ะ อ๋อ เก้าสิบเก้าละเนาะ ไปที่นั่งก่อน นี่คือขนมจีน น้ำอะไรคะอันนี้ น้ำข้าวซอยเลย นี่คือ นี่คือน้ำแกง แกงเขียวหวานนะเนี่ย ที่เป็น เป็นบุฟเฟ่ขนมจีนนะคะ ที่ดังมากใน ติ๊กต็อก เขา จะลงกัน อันนี้ก็คือ นี่ก็คือน้ำเงี้ยวนะคะ ฉ่ำๆเลยค่ะเนี่ย โอ้ย น่ากินมากเลยอ่ะ มีน้ำยา อันนี้น้ำอะไรคะ อันนี้น้ำแกงเผ็ด แกงเผ็ด แกงเผ็ดไก่ อันนี้น้ำยา น้ำยากะทิ นี้กะเพราไก่สับ นี่คืออะไรคะ อันนี้น้ำเงี้ยวน้ำใส อ๋อไม่กินน้ำเงี้ยวน้ำข้น อันนี้น้ำเงี้ยวน้ำใส อือหือ นี่คือแกงเขียวหวาน นี่คืออะไรคะ โอ้ย นี่คือข้าวซอยไก่ ซอยไก่ ไก่ฉ่ำๆเลยอะ อืม นี่คือซอยไก่ นี่คือ นี่คือน้ำเงี้ยว เมื่อกี้เราถ่ายไม่ค่อยเห็น อืม นี่ นี่ลูกชิ้น ลูกชิ้นหมู อันนี้ อันนี้คือน้ำพริก โอ้โห แบบกิน นี่น้ำยากะทิ น้ำยากะทิ ว้าว อลังการ นี้ น้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยวเมืองแพร่ น้ำเงี้ยวน้ำใสเมืองแพร่ โอ้ ถ้าน้ำเงี้ยวเชียงใหม่ก็จะเป็นแบบข้นๆ นี่แกงเขียวหวาน อ๋อ ดูสิอลังการ อลังการงานสร้าง เสร็จแล้วก็ยังมีอะไร ขนมเส้นผัด ขนมเส้นก็คือขนมจีนนะคะ ขนมจีนผัด อันนี้ คั่วโฮะ โอ้โห คั่วโฮะเหมาะขนาด แล้วก็ผัก นี่มีน้ำดื่มแล้วก็น้ำแข็ง โอ้ยตายแล้ว อันนี้คือผักนะคะ เครื่องเคียงผัก มีข้าวซอยด้วยมั้ยนะ มีข้าวซอยด้วย มีทางนี้สิคะ โอ้ มีส้มตำด้วย เนี่ยตำไทย อืม น่ากินมากเลย ช่วยจัดให้เขา อืม ตำไทย อันนี้ผัก นี่อะไรคะ วันนี้ข้าว ข้าวสวย นี่คือเส้นนะคะ นี่เส้นข้าวซอย เส้นข้าวซอย อันนี้เส้นขนมจีนนะคะ เลือกกินได้เลยตามใจชอบเราจะเอาเส้นอะไร พอเราเอาเส้นตรงนี้แล้วเราก็ไปตักน้ำตรงนั้น แล้วก็มาลุยขนมจีน หิวหิวมานี่ อื้อหือ อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ <laughs> เพราะว่ามีหลายน้ำ คือวันนี้จะกินน้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยวนี่เรากินบ่อยละ กินน้ำที่ไม่ค่อยจะได้กิน <laughs> นี่อะไรคะ ขอแกงเขียวหวานก็ได้ค่ะ นี่เขียวหวานไก่ เออ ก็ไม่ค่อยจะมีไก่ <laughs> เรามาช้าเรามาถึงตั้ง บ่ายโมงกว่าละ ก็โอเค แล้วก็หาอะไรใส่ไปด้วย น้ำกะทิใส่ไปด้วย ผสมกันผสมกัน ชิม รวมกัน แกงโฮะแกงโฮะ นี่เขียวหวานไก่ อ๋อ ตรงนี้ไก่เยอะ ตรงนั้นเลือดเยอะ เก้าสิบเก้าบาท กินจนอิ่มเลยนะ เปิดตั้งแต่เช้า อันนี้คือ ชีต้นหอม อะไรมั่งเนี่ย อันนี้อะไร กากหมู อ่ะ ใส่ไปหน่อย อ๋อ นี่ ใส่เข้าไปผักอะไรมั่ง เยอะแยะไปหมด กินผักเยอะๆ อันนี้ก็น่ากินนะ อ๋อ อันนี้ เอ่อ ถ้าเป็นใน ถั่วงอกที่เขาลวกอ่ะ เขากินกับ น้ำยากะทิ เมื่อกี้เราก็ตักน้ำยากะทิ <laughs> ตักรวมๆกันไป โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปกินกัน โอ้ย สมดังคำล่ำลือ ลุยกันเลยค่ะ ยิ่งมีขนมหวานด้วยนะคะ โอ้ ไม่ค่อยจะงกเลยนะเนี่ย ใส่ไปหลายน้ำเลย กินกินแซ่บๆอยู่นะ นี่เขามีข้าวซอยแล้วก็ เราก็กินข้าวซอยมั่งสักหน่อยนึง มีน้ำ น้ำเงี้ยว หาน้ำข้าวซอยก่อน น้ำแกงเขียวหวาน นี่ไงข้าวซอยไก่เจอ ซอยไก่แล้วก็มาใส่เครื่อง ใส่ ผักกาดดอง ผักชีต้นหอม แล้วก็ใส่พริกอันนี้สักหน่อยนะคะเนี่ย ที่เป็นพริกกะเหรี่ยง แล้วก็ ใส่หอมแดง น้ำตาลนิดหน่อย เขาใส่มะนาว น้ำมะนาว มีข้าวซอย เขาก็จะเติมอยู่เรื่อยๆนะคะ อ๋อ วันนี้มีขนมหวาน เดี๋ยวเราค่อยมาเอา วันนี้ วันนี้ไม่ต้องกินข้าวเย็นเลยนะเนี่ย ข้าว ข้าวราสเบอร์รี่ มีป๊อปคอร์น ทางนี้เขากำลังตักขนม ก็จะมีรสช่อง มีสองอย่างครับ ชอบกินรสช่อง อ๋อ อันนี้คือน้ำตาล น้ำอ้อยนะคะ น้ำอ้อยราดน้ำกะทิ แค่นี้พอ เราไม่ใส่นมข้นหวาน เรียงหน้าไว้ เรียงหน้าไว้ช่ำๆนี่คือข้าวซอยนี่คือลอดช่องกับ แขเฉาก๊วย จะได้ไม่ต้องลุกบ่อย <laughs> มา ลำลำไปกันเนาะ อืมเหมาะขนาดเลย นี่ชามเนี้ย นี่ข้าวซอยนะคะข้าวซอยไก่เป็นไม้ให้มาพักเนี่ยนะเหมือนคล้ายๆโรงแรม เนี่ยไงมีช้างนี่ไง ช้างตัวเริ่มนี่ไงช้างงามเขาเรียกช้างงาม นี่ไงม่อนฝ้าย อ๋อตรงนั้นคือม่อนม่อนฝ้ายก็เป็นที่พักนะคะ อ๋อ บ้านวัฒนลักษณ์นี้เป็นม่อนฝ้าย เป็นเหมือนโฮมสเตย์ค่ะ อันนี้ก็มีทางออก เป็นเกสต์เฮาส์ พิพิธภัณฑ์บ้านม่อนฝ้ายแหล่งเรียนรู้วัฒนธรรมท้องถิ่น สวยมากเลยอ่ะ เป็นบ้านโบราณ บ๊ายบายช้างงาม เรียกบุฟเฟ่ช้างงามเก้าสิบเก้าบาท มีรถเชียงใหม่ โตโยต้าใช่ไหม โอ้นี่รถสมัยโบราณ
ถ่ายหน้าร้านดิจะมาถ่ายอะไรตรงเนี้ย เป็น พี อาร์ marketing ไม่ได้เหรอ ใส่ฟิลเตอร์ก่อน
วันนี้แบบ อิ่มอร่อยมากเลยอะค่ะ อย่าลืมนะคะ มาเที่ยวเชียงใหม่มากินขนมจีนบุฟเฟ่เฮือนเฮือนจ๊างงาม จ๊างก็หมายถึงช้าง เฮือนจ๊างงาม คนละ เก้าสิบเก้า บาท อิ่มจุกใจเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ